ท่านผู้ชมครับก็มาถึงคู่มวยคู่นี้ครับเป็นคู่ที่ถือได้ว่าทุกคนก็ตั้งตารอคอยกันอยู่นะครับแต่ว่าก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ผมใคร่ขอขอบคุณโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับที่ได้ส่งคณะแพทย์และก็รถพยาบาลมาประจำยังขอบเวทีชั่วคราวมวยคู่ต่อไปนะครับฝ่ายแดงก็คือพะเนียงอรทัยยิมครับ จะพบกับนักมวยจากฟิลิปปินส์ครับจอห์นเมดินา โอกาสเดียวกันนี้ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญคุณพันเลิศใบหยกครับประธานจัดการแข่งขันมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้กับนักมวยไทยครับพะเนียงอรทัยยิมพร้อมทั้งจอห์นเมดินา ท่านพลตำรวจตรีวราเอี่ยมมงคลรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับจะมอบพวงมาลัย และท่านต่อไปนะครับ คุณธีระธีรานุวัฒน์นะครับจากโกลสตาร์ และท่านต่อไปคุณไพจิตรธรรมโรจน์พินิจนะครับท่านจะ
ยะทีเดียว ประวัติย่อๆของนักมวยนะครับพะเนียงอรทัยยิมเชิญเชิญครับ ยกที่หนึ่ง ราววัน
ครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงคู่สำคัญนะครับพะเนียงภูลรัตน์นะครับ หรือพะเนียงอรทัยยิมนะครับตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นน้องชายของอดีตแชมป์โลกคนที่เจ็ดคือพะเยาภูลรัตน์ ลีลาการชกของพะเนียงนั้น เราคงได้ชมออกตู้กันบ่อยนะครับ แล้วก็มีสถิติการชกที่โชคโชนทีเดียวแล้วก็ชกมวยสากลอาชีพมาทั้งหมดสิบครั้งด้วยกัน ชนะ ที เค โอ สามครั้งและชนะคะแนนเจ็ดครั้ง จุดมุ่งหมายของพะเนียงภูลรัตน์นั้นตั้งใจว่าจะเป็นแชมป์โลกนะครับ เหมือนกับพี่ชายนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าคราวนี้นั้นเขาตั้งปฏิภาณไว้ว่าจะเป็นแชมป์โลกเหมือนพี่ชายนั้นจะทำได้มากน้อยเพียงใด ปล่อยหมัดขวาเข้าไปทีหนึ่ง ลีลาการชกของพะเนียงนั้นไม่เบาทีเดียวครับนักชกคู่ต่อกรนั่นคือจอห์น เมดิน่านะครับนักชกจากฟิลิปปินส์ แล้วก็ผ่านการชก มาหลายประเทศทีเดียวนะครับคู่ชกของพะเนียงภูลรัตน์ในวันนี้นั้น ข้ามน้ำข้ามทะเลมาวัดความสามารถกันทีเดียว ใครจะยิ่งใหญ่กว่ากันเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับ พะเนียงนั้นเสียเปรียบในด้านส่วนสูงนิดหน่อยแล้วก็เรื่องของความหนานั้นนักชกจากฟิลิปปินส์นั้นจะได้เปรียบ ต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าไปสองหมัดทีเดียว จอนั้นมีความว่องไวทีเดียวนะครับ นกแลประยุทธ์สายคำจากทีมงานข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวไป สอบถามมาก่อนขึ้นชกบอกว่าวันนี้สู้เต็มที่ทีเดียว แล้วก็หวังจะมาน็อก พะเนียงให้ได้ทีเดียวนะครับ ส่วนพะเนียงนั้นก็ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับแล้วก็ดูเหมือนไข่ในหินทีเดียวโดยอรไทยลูกสาวของส่งกาญจนชูศักดิ์แหมทำท่าทำทางล่อหลอกโดนซ้ายของพะเนียงเข้าไปทีหนึ่ง ผมเรียกสั้นๆว่าจอนนะครับ จอห์นเมลีน่าโดนซ้ายของพะเนียงเข้าไป จอนเอาซ้ายนำไปนะครับ เราพยายามที่จะ ล่อหลอกพะเนียงพะเนียงปล่อยซ้ายเข้าไปสองหมัด ต่อยล่างสลับบนแล้วปล่อยขวาไปทีหนึ่ง จอนพยายามเอาหน้าล่อทีเดียวนะครับเหวี่ยงซ้ายกับเหวี่ยงขวามาไม่จังนะครับ ปล่อยลมเป็นส่วนใหญ่พะเนียง เอาคัดซ้ายเข้าไปต่อยขวาค่อมไปต่อยซ้ายไปทีนึงที่ลำตัวแม่โชว์ความแข็งแกร่งนะครับ จอนนี้ไม่กลัวพะเนียงเลยนะครับ เดินจี้เข้าไปปล่อยหมัดขวาเข้าไปไม่โดนนะครับ ต่อยขวาไปทีหนึ่ง พะเนียงเอาซ้ายตามล่อซ้ายตามไปทีหนึ่งต่อยขวาเข้าไปโดน จอนนี่โดนขวาของ พะเนียงเข้าไป ปล่อยหมัดซ้ายตรงเข้ามาหมดยกที่หนึ่ง
หนึ่งต่อไปก็จะเป็นยกที่สอง คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณนะครับ ร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์แห่งบริษัทโอสถสภาเต็กเฮงหยูจำกัดที่กรุณาให้การสนับสนุนจัดการแข่งขันในวันนี้ ขอบคุณโครงการนครพาร์ค วิลสามมีทั้งทาวน์เฮาส์และอาคารพาณิชย์ย่านบางบัวทอง
ครับชมการชกในยกที่สองผู้ห้ามบนเวทีนั้นคือกรรมการโกมลใบเงิน ให้คะแนนสามท่านเป็นกรรมการจากชาวไทยมีจิรศักดิ์แสงจำหลัดวิทูลไพอนันต์แล้วก็สนธยาไพอนันต์ครับ
ก็คงจะเป็นความหวังของแฟนชาวไทยอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับเพียงอรทัยยิม
ครับ ดูลีลาการชกของพะเนียงแล้วคุณสืบพงศ์ครับก็
สวย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
จะว่าจะโคนดี
ไม่ว่าจะเป็นการเนื่องการการเข้าออกนี่ได้ดีทีเดียวแล้วก็เบสิกมวยนั้นใช้ได้ทีเดียวนะครับ จอนนั้นชกลำบากทีเดียวโดนขวาเข้าไปอีกทีหนึ่ง จอนนี่เจ็บแล้วก็ โมโหเหมือนกันนะครับโดนซ้ายของพะเนียงเข้าไป ต่อยซ้ายไปอีกทีพะเนียงหมัดซ้ายนำได้ดีตามด้วยขวาไปอีกทีหนึ่งจอนต่อยขวามา แหมพะเนียงแก ไม่ยอมปล่อยโอกาสให้เสียไปทีเดียวนะครับ ในขณะที่จอนเสียหลักนี่ตามติดมาทีเดียว พะเนียงนั้น ลูกมวยนั้นดีทีเดียวนะครับการกาดก็ดีการตั้งชุดโดนต่อยซ้ายไปสองหมัดแล้ว พยายามเอาหมัดซ้ายนำไว้จอนทิ้งซ้ายเข้ามา
วันนี้แฟนมวยชาวประตูน้ำนะครับให้การสนับสนุนแน่นขนาดทั้งสี่ด้านเลยทีเดียวเหนือความคาดหมายนะครับ
ครับ ต่อยซ้ายไปสองหมัดทีเดียวนะครับจอนโดนซ้ายของพะเนียงโดนซ้ายไปที่ท้องอีกทีแล้ว พะเนียงนั้นโยกหลบแล้วก็ footwork ได้ดีทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเอวไหล่นั้น ดูแล้วเข้าท่าเข้าทางดีทีเดียว
โดยเฉพาะหมัดหน้านะครับหมัดแย็บกระแทกได้ตรงได้สวย
ครับหมัดหน้า หมัดหน้าหมัดซ้ายนี่เป็นหมัดที่ดีทีเดียวนะครับของพะเนียง
ก็คงจะเป็นการพัฒนาฝีมือขึ้นดีขึ้นเยอะ
ต่อยซ้ายไปที ดึงจังหวะนิดเดียวนะครับครับคุณสืบพงศ์ครับ
ครับ ครับ
อาศัยจังหวะดึงเข้ามานี่ พะเนียงดึงจังหวะได้ดีนะครับแล้วก็ปล่อยหมัดซ้าย ซึ่งหมัดซ้ายเป็นหมัดหน้าของพะเนียงที่ใช้ได้ทีเดียวครับ ต่อยซ้ายไปอีกทีแล้วต่อยซ้ายกระซ้ายไปที่ลำตัว จอนพยายามเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเข้ามานะครับลูกมวยของจอนนั้นค่อนข้างจะสเปะสปะไปนิดนึงนะครับ ต่อยซ้ายเข้าไปอีกทีนึง ต่อยขวาไปอีกทีนึง จอนนั้นพยายามจะเอาหมัดซ้ายยันไว้ เรียงต่อยซ้าย กัดซ้ายไปอีกทีนึง เรียงต่อยซ้ายไปอีกทีนึง หมัดตรงนี้ได้ผลทีเดียวครับ ต่อยซ้ายเอามากัดขวาขวาไปอีกทีหนึ่ง หมัดซ้ายของมาเดียนั้น
ก็จะเป็นยกที่สาม หลังจากทั้งคู่ก็พัก ในยกที่สองมาแล้วอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับศึกเพชรยินดีวันที่เจ็ดเมษายนนี้ ลอตเต้ศักดิ์เทวันพบกับฟ้าสีทองเมืองชัยภูมิจอมโหดเล็กรัตนโชติพบกับชินราชพรัญชัยวันศุกร์ที่เจ็ดเมษายนนี้ศึกเพชรยินดีที่ลุมพินีครับ
โอ้โหพะเนียงไม่ฟังเสียงแล้วครับ จอนเดินจี้เข้ามาเจอซ้ายขวาของพะเนียงเข้าไปเนี่ยโดนขวาไปแล้วโดนซ้ายไปทีหนึ่ง พะเนียงปล่อยหมัดได้เข้าเป้าทีเดียวนะครับ จอนก็โต้ตอบไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่โดนจังเท่าไหร่พะเนียงต่อยซ้ายต่อยขวามาอีกทีหนึ่งค่อมไป พะเนียงต่อยขวาค่อมหัวศีรษะไปนิดนึง จอนนั้นดูรูปร่างค่อนข้างจะได้หนานิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนสูงนั้น ได้เปรียบทางด้านของพะเนียง พะเนียงต่อยซ้ายไป ต่อยซ้ายไปอีกทีแล้วหมัดหน้าได้ผลทีเดียวต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งโดนเต็มใบหน้าทีเดียว ต่อยซ้ายไปอีกทีต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง จอนยังไม่โต้ตอบนะครับเอาหมัดซ้ายยันไว้ พะเนียงต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง
หมัดหน้าของพะเนียงนี่นะครับต้องใช้เยอะๆนะครับ
ต้องอาศัยหมัดหน้านะครับรบกวนการชกของนักชกจากฟิลิปปินส์ต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง จอนพยายามโต้ต่อมาเหมือนกันนะครับไม่โดนนะครับ พะเนียงต่อยซ้ายไปต่อยซ้ายไปทีต่อยขวามาอีกทีคล่อมไปแม่คล่อมศีรษะไปนิดเดียวเท่านั้นเองยัดซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งจอนชกชกลำบากแล้ว เจอซ้ายเขาที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง ต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง เอาซ้ายนำไว้นะครับต้องปล่อยซ้ายเกินหมัดหน้าไว้เยอะๆนี่นะครับ พะเนียงปล่อยหมัดซ้าย กรรมการคนหนึ่งนั้นนับนะครับ ถึงแปดนะครับให้ชกต่อได้ ความศีรษะไปนิดนึงนะครับ โดนจี้เข้าไปแล้วพะเนียงไม่ฟังเสียงแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โดนสวนเข้าไป ไม่เป็นไรนะครับลื่น
พะเนียงโดนบ้างนะครับ
ครับโดนเหมือนกันนะครับ ของตัวออกมานะครับพะเนียงจอนี้ไล่ใส่ทีเดียวนะครับ จอนนั้นวิ่งตามเข้าไปเลยนะครับ
พะเนียงโดนเป๋ไปเลยทีเดียว
โดนไปหมัดหนึ่งนี่ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับคุณ
ยังไม่ฟื้นนะครับพะเนียงยังไม่ฟื้น
จอนก็โดนเหมือนกันครับคุณสืบพงศ์ครับโดนซ้ายไปทิ้งแล้ว
ประมาทไม่ได้เลยทีเดียว
ครับเปิดทางแล้วลำบากเหมือนกันนะครับจอนนี่เป็นนักชกที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นแล้ว ขวาของพะเนียงเข้าไปซ้าย
ฟื้นแล้วครับพะเนียง
รู้สึกจะฟื้นแล้วครับตอนนี้
ครับ
โดนซ้ายไปอีกทีหนึ่งจอน
หมดยกที่สาม
โดนหมัดหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้
นี่ตอนนี้ทางด้านของโรนัลโดนั้นก่อนนะครับ
โดนก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นยกที่สี่ นะครับ พะเนียงอรทัยยิมฝ่ายแดงกับจอห์นเบนิน่าจากฟิลิปปินส์ ฝ่ายน้ำเงินนุ่งเกงสีขาวนะครับ
ครับพะเนียงนั้น
ภาพช้าครับ ดูที่
ดูภาพช้าอีกทีนะครับลูกนี้ครับ
ไปไปเลยทีเดียวพะเนียง
เป๋ไปเลยครับ ต้องจับตามองกันให้ดีทีเดียวนะครับนักชก ทั้งคู่ทีเดียวนะครับมีพิษสงที่ไม่เบาทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพะเนียงก็ดีหรือจอนก็ดี ปล่อยซ้ายไปอีกทีแล้ว
พะเนียงต้องใช้หมัดกระแทกยับซ้ายต้อง
ต้องใช้หมัดหน้าให้
บ่อยๆเลยทีเดียวนะครับ
มากหน่อยนะครับคุณสืบพงศ์ครับ
ครับ
ซ้ายขวาไปอีกทีแล้ว
และประมาทไม่ได้ด้วยเนื่องจากว่าหมัดของจอห์นเบนิน่านั้น หนักหน่วงเอาการทีเดียว
เดี๋ยวต้องชกแบบรัดกุมหน่อยแล้วครับ กัดขวาเข้าไปทีหนึ่ง เรียกไปซ้ายเข้าไปที จอนก็ระวังตัวเหมือนกันนะครับต่างคนต่างระวังแล้วตอนนี้ เรียงต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าไป โดนจี้เข้าไปเอามาซ้ายนำไว้ต่อยขวาไปทีหนึ่งเอาซ้ายนำไปอีก ต่อยซ้ายไปทีต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง จอนนั้นพยักหน้าให้พะเนียงเข้ามาพะเนียงไม่ฟังเสียงแล้วครับต่อยซ้ายไปทีหนึ่งต่อยขวาไปทีหนึ่ง พะเนียงต่อยซ้ายที่ทองต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ต่อยซ้ายนำไป ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่พลาดนั้น จอนคอย จังหวะที่พะเนียงเผลอนั้น ปล่อยหมัดขวามา โดนเข้าจังๆแล้วยุ่งเหมือนกันนะครับ ปลายยกที่แล้วนั้น ก็ออกอาการเหมือนกันนะครับพะเนียง ต่อยซ้ายเข้าไปทีนึงต่อยซ้ายไปทีหนึ่งพะเนียง พะเนียงต่อยซ้าย ก้มต่ำจอนั้นก้มต่ำทีเดียวนะครับยกนี้ พะเนียงเดินจี้เข้าไปต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ต่อยซ้ายต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งคล่อมไปนะครับ ซ้ายลูกนี้เข้าไปจอน ก็โต้ตอบมาเหมือนกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับ จอนก็ออกหมัดซ้ายไปพะเนียงออกหมัดซ้ายเหมือนกัน เนียงต่อยซ้ายต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง เนียงต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่งต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง จอนนั้นเก่งหมัดซ้ายโดนซ้ายของพะเนียงเข้าที่ท้อง จอนยังดูท่าทางสดใสอยู่นะครับโดนซ้ายของพะเนียงไป ลูกอีกแล้ว จอนเอาหมัดซ้ายยันไว้ที่หน้าของพะเนียงพะเนียงต่อยซ้ายไป
ต่อไปก็จะเป็นยกที่ห้านะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณพันตำรวจเอกทวิช กาญจนาภรณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพญาไทที่จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความเรียบร้อยในการจราจร ขอบพระคุณโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับนายแพทย์เสถียรคำทวีธิกุล นายแพทย์สนามพร้อมรถพยาบาลเต็มอัตราศึกวันนี้
ครับมาชมในยกที่ห้าครับ จอนนั้น พยายามจะปล่อยหมัดขวานะครับเก่งหมัดขวาไว้แน่นทีเดียวครับ
ก็เป็นการพัฒนาฝีมืออีกระดับหนึ่งของพะเนียงอรทัยยิมนะครับ
ต่อยซ้ายต่อยขวาไปแล้วต่อยขวาไปทีต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง โอ้โหปล่อยเป็นชุดทีเดียวนะครับพะเนียง แต่ในขณะที่ปล่อยหมัดไปนั้นการ์ดต้องไม่ตกนะครับ
แฟนๆขอบสนามก็เชียร์กันสะใจทีเดียว
ทุกคนมาให้กำลังใจกับพะเนียงพูนธรัตน์วันนี้แล้วก็ พยายามจี้เข้าไปนะครับพะเนียง ต้อนเข้าไปต่อยขวาไปต่อยซ้ายไปทีหนึ่งต่อยซ้ายต่อยขวา พะเนียงเดินบี้เข้าไปนะครับนวดไปเรื่อยๆพยายามจะนวดไปเรื่อยๆนะครับ แต่จอนั้นก็ไม่ยอมให้นวดเหมือนกันนะครับโต้ตอบเหมือนกันนะครับ มีติดตลอดเหมือนกัน ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง พะเนียงอรทัยยิมนะครับวันนี้ จอนปล่อยขวาเข้าไปวืดนะครับไม่โดนนะครับเอาหวังก่อนโดนซ้ายของพะเนียงเข้าไปทีหนึ่ง พะเนียงสืบเท้าเข้าไป ปล่อยซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่งต่อยซ้ายต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง แม่ค่อมไปหมดนะครับ หมัดของพะเนียง ในช่วงนี้ปล่อยขวาเข้าไป ไม่โดนนะครับค่อม ไปสองสามหมัดทีเดียว เนียงตั้งใจชกมากทีเดียวนะครับ ชกแบบรัดกุมทีเดียวสองหมัดทีเดียวหงายไปเลยนะครับตามจี้เข้าไปแล้วต่อยขวาเข้าไปทีหนึ่งต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ทางด้านของจอนั้นหนีบหมัดนะครับ คนดูก็ไม่พอใจแล้ว พะเนียงเดินจี้เข้าไปต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ต่อยขวาไปทีต่อยซ้ายไปที ต่อยซ้ายไปที่ท้อง หมัดนี้เนี่ยค่อมศีรษะไปได้ต่อยซ้ายไปทีหนึ่งจอนปล่อยหมัดขวามาไม่โดนนะครับมุดแล้ว ตอนนี้ยังชกสไตล์เดิมอยู่นะครับมีหมัดซ้ายที่ดีนะครับหมัดนำ หมด
หกนะครับ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว พะเนียงอรทัยยิมฝ่ายแดงกับจอห์นเมดิน่าฝ่ายน้ำเงิน ช่องเก้าอสมทไทยทอดสดจาก หน้าตึกใบหยกสอง ซึ่งช่องเก้าอสมทไทยทอดสดไปทั่วประเทศ
เดินจี้เข้าไปเลยนะครับเอาซ้ายนำไว้ต่อยขวาที่ลำตัวทีเดียว จอนั้นวนถอยออกมา ทีนี้ต่อยซ้ายเข้าที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เริ่มนวดแล้วพะเนียงเข้าไปนวดแล้ว ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง โอ้โหหมัดนี้จอนั้นโดนซ้ายของพะเนียงเข้าไปโต้ตอบด้วยซ้ายเหมือนกันพะเนียงติดการ์ดนะครับติดการ์ดพะเนียงครับ ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่งต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง อันนี้พยายามต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่งต่อย กรรมการเตือนพะเนียงนะครับอย่าชกข้างหลัง พะเนียงอรไทยยิมนักชก ฝ่ายแดงนะครับ เดินจี้เข้าไป จอนนักชกจากฟิลิปปินส์ครับถอยวนออกไป เห็นไล่บี้ไปแล้ว
แกเอาหัวพุ่งเข้าไปก่อนนะครับ
เอาซ้ายนำไปอีก ตอนนี้ชกลำบากทีเดียวครับเอาหัวไปก่อนโกงท้องเข้าไปทิ้งแล้ว ลัดเลยนะครับจอนแกยังไงของแกไม่ทราบเหมือนกันครับ แกหนีบบัตรด้วยครับคุณสืบพงศ์ครับ
แกหนีบวัดหมัดไว้นะครับ
ต่อยซ้ายไปทีหนึ่งต่อยซ้ายไปทีหนึ่งต่อยขวาไปทีหนึ่ง
โอ้ย
ต่อยขวาไปทีหนึ่ง รู้สึก
พะเนียงไม่ปล่อยต้องมาที่ทองนะครับตอนนี้
พะเนียงเดินจี้เข้าไปเลยนะครับ จอนนั้นเริ่มสเปะสปะแล้วหนีบบัตรบ้าง แล้วก็ถอยหลังให้บ้างชกลำบากเหมือนกัน พะเนียงเดินจี้เข้าไปต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง
เมดิน่าก็พยายามหนีบหมัดอยู่ตลอดเวลานะครับ
โดนซ้ายไปทีหนึ่ง
คือกติกามวยสากลแล้วจะหมุนไม่ได้นะครับ
ครับผม ดูแล้วจอนแก
เมดิน่าพยายามที่จะหมุน
โดนซ้ายไปอีกแล้วโดนขวาไปทีหนึ่ง โดนซ้ายไปทีหนึ่งครับ โอ้โห
พะเนียงไม่ปล่อยนาทีทองให้หลุดลอยไปนะครับพยายาม
แกพยายามจะหันข้างให้กับพะเนียงนะครับ บรรดาแฟนหมัดมวยที่ชมอยู่ที่อาคารตึกใบหยกนั้นค่อนข้างจะหงุดหงิดเหมือนกันนะครับการชกของจอน พะเนียงก็ไม่ปล่อยนาทีทองให้พ้นไปแล้วครับต่อยขวาเข้าไปอีกทีหนึ่ง พยายามจะต่อยที่ทองแล้วครับ วิ่งตามไปเลยต่อยซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง โดนขวาของพะเนียงเข้าไปทีซ้ายปล่อยซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง หมดยกที่
ขับเคี่ยวกันมาหกยกเต็มๆนะฮะคุณดึกชาเตียนครับ
ครับ เรามาชมในยกที่เจ็ดครับพะเนียงยังเดินเข้านวดตลอดทีเดียวนะครับ ตอนนั้นเมื่อปลายยกที่หกนั้นค่อนข้างจะออกอาการแล้วก็ชก แบบหมุนมั่งหนีบบัดมั่งนะครับ โดนซ้ายของพะเนียงเข้าไป จอนพยายามมา ชกลำบากเหมือนกันนะครับพะเนียงเจอลีลาสไตล์การชกของจอห์น เมอรีน่า เอาซ้ายนำไว้ ยังชกแบบสุขุมนะครับไม่มาจี้ตามด้วยนะครับ พยายามวิ่งแล้วจอห์นต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง นวดไปเรื่อย
ก็พยายาม พยายามหนีบหมัด
ต่อยขวาไปทีหนึ่ง
พยายามหนีบหมัดแล้วหันข้างก็ใส่นะครับ
ครับ ต่อยซ้ายต่อยขวาไปทีหนึ่ง ต่อยขวาไปทีหนึ่ง ต่อยซ้าย จอนโดนซ้ายของพะเนียงเข้าไป โดนอัปเปอร์คัตขวาโดนซ้ายของพะเนียงเข้าไปอีกทีหนึ่งพะเนียงต่อยขวาเข้าไปมาหมัดนี้ค่อมไปนะครับ เป็นจังหวะบวกที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักทีเดียวแต่ไม่โดน พะเนียงต่อยซ้ายไปที่บริเวณลำตัวไม่โดนนะครับ จอนก็พุ่งซ้ายเข้ามาโดนซ้ายสกัดของพะเนียงเข้าไว้
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์แห่งบริษัทโอสถสภาเทคโนโลยีจำกัดคุณสุกลบัวทรัพย์ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขัน
โอ้โหโดนซ้ายไปสองหมัดครับคุณ สืบพงศ์ครับ
ครับ
โดนซ้ายไปอีกแล้ว
เนี่ยบัตรหน้าของพเนียงเนี่ยใช้ได้ดีทีเดียว
หมัดหน้าของพะเนียงนี่ใช้ได้ผลทีเดียวครับ ต้องขยันออกหน่อยนะครับ จอนปล่อยขวาเข้ามาไม่โดนนะครับ นี่เป็นยกที่เจ็ดครับ มาครึ่งทางแล้ว พะเนียงยังชกแบบสไตล์สุขุมนะครับ จอนนี่แกค่อนข้างจะ ชกแบบสเปะสปะทีเดียวนะครับ เอาซ้ายนำพะเนียงเดินจี้กันไปซ้ายนำไปอีกทีหนึ่งต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งต่อยซ้าย ต่อยซ้ายลำตัวต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่งโอ้โหต่อยขวาไปอีกทีไม่โดนนะครับลูกนี้โดนซ้ายไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห พะเนียงเดินไล่นวดแล้วเอามาซ้ายนำซ้ายไปหมัดหนึ่งโดนโต้ตอบมาเหมือนกัน พะเนียงต้องออกหมัดหน้าให้มากหน่อยนะครับรบกวนการชกของจอห์น จอห์นนั้นตั้งรับมาตลอดทีเดียวนะครับหมดยกที่เจ็ดครับ
เอส ห้างหุ้นส่วนจำกัดอุตสาหกรรมสมุทรไทยสำเพ็งฟู้ดพลาซ่าบริษัทสำเพ็งพลาซ่าจำกัด
ครับมาชมในยกที่แปดครับพะเนียงนั้นไล่นวดแล้วออกมาซ้ายไปอีกทีหนึ่ง จอห์นนั้นชกสไตล์เดิมนะครับหันหลังบ้างหนีบหมัดบ้าง ประคองตัวให้รอดก่อนนะครับ พะเนียงพยายามจะใช้หมัดนำคือหมัดซ้ายได้ผลทีเดียวนะครับทิ่มมาแต่ละครั้งนี่หน้าหงายไปเลย จอนซ้ายไปอีกแล้วจอนโดนหมัดนี่เข้าไปนี่ ดูแล้วโดนซ้ายไปอีกแล้ว นวดบ่อยๆนี่ยุ่งเหมือนกันนะครับนวดหลายๆครั้งนี่ ทนได้ก็ทนนะครับพะเนียงบอกทนได้ก็ทนต่อยหมัดขวามาเต็มใบหน้าทีเดียวต่อยหมัดขวามาอีกแล้วซ้ายไปอีกทีหนึ่งขวาไปอีกทีหนึ่งโอ้โหโดนซ้ายไปอีกแล้วจอน จอนวนออกมาแล้ว พะเนียงชกแบบสุขุมนะครับ ไม่เล่นด้วยแล้วครับต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง จอนเวียงหมัดขวามาโดนซ้ายของพะเนียงไป หมัดหนึ่งต้นขวาไปอีกแล้วคว่ำไปลูกนี้ ถ้าโดนจังๆเดี๋ยวคงยุ่งนะครับทางด้านของจอน กรรมการโกมลใบเงินบอกว่าจอนยานิบหมัด เดินชกแบบสุขุมนะครับ ไม่เล่นด้วยแล้วครับ ต่อยซ้ายต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งโอ้ยไม่เอานะ
กรรมการสั่งยุติการแข่งขันเลยครับกรรมการสั่งยุติการแข่งขัน
จอนเมลิน่า
ปรากฏว่าพะเนียงอไทยยิมเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่แปดนะครับ
ครับ
กรรมการสั่งยุติการแข่งขันนะครับตัดสินให้พะเนียงอรทัยยิมเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่แปด ลงไปแล้วนะครับ เป็นภาพช้าชมกันจะจะ พะเนียงอรทัยยิมเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์จอห์นเมดิน่าในยกที่แปด แทกหมัดซ้ายเต็มปากครึ่งจมูกครึ่งขวาที่กกหูอีกหมัดหนึ่ง นะครับถึงบทอวสาน